เฮ้ยเฮ้ยอะ Domerlost มันยกเลิก ulti มันโดดได้ด้วยเหรอ บ้า
ใช่เหรอได้ด้วยเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันวะ เฮ้ย ได้ roam
เอ้ยกูมีเซนเทียหรือเปล่า
เริ่มต้องทาชี roam ละไหนมัน nerf มา มันน่าจะยังเล่น roam ได้อยู่เอ้ยเฮ้ยแดนทำไมกูกดเลือกทำไมกูกดเลือกทั้งหมดไม่ได้วะเฮ้ยกูโดนผนึก เฮ้ย what เฮ้ยเป็นอะไรอ่ะ เฮ้ย
อะไรอ่ะ
กูกดเลือกทั้งหมดไม่ได้เห็นไหมหมวดหมู่ทั้งหมดอ่ะกูกดไม่ได้
มันเป็นอะไรอ่ะ อ้าวอ้าวเรียบร้อย
ผนึกซากอสูรเหรอ เฮ้ยเอนโซ roam โอ้โหไม่ได้เล่นนานเชี่ยแต่แบบเล่นเบื่อละมาลอดมันต้องเจอตัวแค่ทาง Riktor ไม่เล่นละทาเชียเล่น Riktor ปรับใหม่ดีกว่า
เอาไอเด็กเชี่ยได้กูเล่นตัวนี้ลุดป่าเดี๋ยวมึงไอเด็กเชี่ยมึง
อะไรวะแดนเอานั่นมันกดไปแล้วเออวะ
บอกว่าจริงๆอ่ะไม่ควรเปิด roam เอ้ยแต่เอ้ย Riktor buff มานี่ใช่ปะ
ใช่ใช่ Riktor buff มา
buff ทำไมว่าตัวมันก็สมดุลอยู่นะอันนี้กูไม่เคยเล่นเลยนะบอกไว้ก่อนไอ้ buff มาใหม่นะไอ้ไม่ใช่ buff มาใหม่ nerf มาใหม่นะ
ชิวๆเว้ย
ไม่เป็นไรหรอกเพื่อนเล่นเก่งไป
อยู่แล้วพวกเราเก่งอยู่แล้วเว้ย Riktor มันต้องเสพกัญชาที่เลนกลาง
เออ
ตามหลักแล้วแล้วก็ combo กับวีล่าตืดตืด เออของโคตรดี เฮ้ยเฮ้ยมันมา เฮ้ย
โอ้ยเฮ้ยกู
เฮ้ยมานี่โดนไล่นะอีกกี้โอ้ยโอ้มันมีตัวใหญ่เอลมีวีล่าช่วยมันช่วยด้วยครับ เสพกัญชาก่อน
อันนี้อะไรอ่ะ
ของดี ช่วยแดนฟาร์มดีไหมวะเนี่ย รู้สึกอยู่เลนกลางแล้ว
ก็ดีเหมือนกันนะแม่งมันดูช้ากว่าปกตินิดไม่นิดเนี่ยเยอะเลย
เออชิบหายละมาโหลดมันจะมาโซนป่าเรามันน่าจะมาดูเฮ้ยมันขึ้นบนนี่หว่าชิบหายละ ถอย ชิบหายก็ต้องติ๊กบอกเพื่อนถอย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 
เท่อยู่นะ
นั่นไงว่าแล้ว เฮ้ยนี่
เอ้ยอ๋อ แดนชินแบบ patch เก่าเยอะจังวะ
แผ่นนี้มันก็
กูโคตรชิน patch เก่าเลย แบบ
งงๆนะ แต่ก็น่าสนใจขึ้นนะ
เล่นโอ้ มันไม่น่าสนใจเลยกูชอบมัน
ไม่น่าสนใจเหรอ
มันเอาตัว main มาปู้ยี่ปูยามกูอะแบบ
เซกันชา สวย
แต่ตัว main กูเลยนะเว้ยเล่นเสียเล่น off อย่างเดียวก็ได้
เฮ้ยตัวเมนได้เลยเนี่ย ป่ามันจบไหนวะ
เออ
นาคอฟน่าจะจบล่างแน่เลย
แต่เดี๋ยวไม่เคยเล่นแบบใหม่เลยนะ
ให้เลนมันล่อ
ยากอยู่แล้วมั้ง
อ้าวโฟเรนติโน เฮ้ยมาดิฟอเรนติโนเฮ้ยครับป๊อป
เฮ้ยคนเล่นตายนะตายนะ
เฮ้ย มาดิแดนครับแทงไอ้เนี่ยสวย
เนี่ยไอ้กูล็อกเออเนี่ย
อ้าวเอ้ยฟอเรนก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่า อารมณ์3ตัว
มันดีมันดีตรงที่ล็อกได้เนี่ยประเด็นอะไออันใหม่อะอันนี้ยอมรับเลยว่ามันดี
ใช่เฮ้ยชิบหายแล้ววีล่ารอบมารอบ
แต่อันเก่าก็ดีกว่าอยู่ดี ซีฟู้ดไปเลย
เงื้อเฮ้ยแดน
เฮ้ยไม่ใช่ซีฟู้ดเลยน้อง
มังกรมังกรมังกร
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
อันนี้
เออไม่ทัน
ปึ๊บปึ๊บ
สวย
เอานาคอสเราเข้านะเอ้ยนาคอสมันรอหนีเฮีย
หนีไม่ได้หนีไม่ได้เดินขามมันเดินขามมัน
เฮ้ยหนีไม่ได้อะไรนัง
ไอ้จ็อกเกอร์จ็อกเกอร์
พลาดแล้วพลาดแล้วพลาดแล้วเฮียเฮียแม่งยืนรอหนีแต่ได้ไหมเดนเฮ้ย damage ไม่พอว่ะ อุ้ยนิดนึงถอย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 เฮ้ย
โอ้ยเฮ้ย เบาจังว่า damage มึงเนี่ย
เฮ้ยรอมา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 ชิบหายฟอร์เรนติโนมันจะมาเก็บพวกเราถอยเลย
มันแค้นมันแค้น
ไอ้เหี้ยมันรอมาเลนกลางเมื่อกี้
มันยากกว่าฟอร์เรนนะสำหรับกูว่า
ยากกว่าเลยยากกว่าฟอร์เรนเหรอ
ฟอร์เรนยังฟอร์เรนเล่นง่ายอ่ะมันอันนี้มันดู
โอ้
ปัจเจกชนไปหน่อย
ฮึบ ฮึบนี่เอส เฮ้ยวีล่าใจเย็นวีล่าถอยถอยถอยวีล่าดู เฮ้ยเฮ้ยอะมอลอดมันยกเลิก ulti มันโดดได้ด้วยเหรอ บ้า
ใช่เหรอได้ด้วยเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันว่ะ เฮ้ย เอ้าเฮียทำไม
แต่ว่าอย่างน้อยก็ไม่กากมากเหมือนตอน
skill 2กูโดนตันเนี่ย
buff มาใหม่วะ
เฮ้ยนาคอสมันแค้นนาคอสมันแค้น ช่วยด้วยช่วย
อืมไอ
carry ด้วย
carry เป็น
เอ้าทำไม mage กูหายไปอยู่กลางวะเมื่อกี้กูยังเห็นมันบวกมันอยู่ข้างบนอยู่เลยกำลังไปครับเฮ้ย
carry
วีล่าน่าจะได้นะ น่า ตามแผน กำลังขึ้นบน สองตัวแดน
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวนั้น
นาคอสอยู่บนอ่ะ
warp ไป เดี๋ยว warp ไปเดี๋ยว warp ไป
จริงจริงจริง ฮึบ เนี่ย เฮ้ยช่วยด้วยช่วยกูด้วย
มาแล้ว
เฮ้ยชิบหาย skill กูโดนตันเนี่ย
บอกเลยบอกเลยบอกเลย
มาหน่อยดิ อ๋อเดินมาแล้วหน่อย
กูตีอยู่มันนี่มาอยู่กูอยู่เมื่อกี้นะอยู่ในไฟด้วยซ้ำเนี่ย โอ้มัน
สวยเฮ้ยนาคอสผู้ไม้นาคอสผู้ไม้ เฮ้ย
เออ
นี่เฮ้ยเกือบตายเกือบตายเฮ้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 ย เฮ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยช่วยด้วยครับ
อืม ดีกูไม่เข้าต่อเมื่อกี้กูจะไปแลกเลือดมันนะผมมด
อ้าวกูกลับเลยอ้าวแวนกูตาย
กูกิน
<laughs> เดี๋ยวเข้าไปแลกเลือดมันเดี๋ยวแดน
เอ้ยกิน skill ก่อน <laughs> จะไปเข้าไปแลกเลือดเกือบตายไงเมื่อกี้
<laughs> ใจเย็นใจเย็น ได้เวลา move on แล้วแดนเดี๋ยวต้อง move on นะเว้ย
ไม่ก็คือเล่นครั้งแรกไงกูเล่นไม่เป็นหรอกไอตัวนี้เนี่ย หมายถึงว่าแบบ buff มาใหม่อะ
เออเฮ้ยดูสกอร์หน่อยดิเฮ้ย5-0นี่เงินนำสมแล้วที่เป็นแดนเจ้าแห่งป่า
คือ แน่นอนนะ
แดนแบบ เอาชีวิตแบบเข้าไปใช้ชีวิตในป่าเลยใช่ไหมแบบเพื่อซึมซับเข้าใจป่า
เออนั่นแหละแดนอยู่กับทาซานอ่ะถ้านูตีเร็วน่าจะ work กว่าว่ะ
ธนู work กว่าใช่ไหมว่า
คิดว่าเฉยๆคิดว่าเฉยๆไม่อาจจะต้องรอดูของก่อน
เฮ้ยทำไมมันปิด เอส
เราไม่มั่นใจไง
หยอกหยอกเล่นเฮ้ยเกือบตายนะเฮ้ย <laughs> ช่วยเข้ามาหยอกเฉยๆ เดี๋ยวโซนให้นะแดน
เออ
เฮ้ยทำไมเลือดมันเต็มเร็วอย่างวะ กี้ก็เอามันเกือบตายแล้วนะเว้ย โอ๊ย แย่ละ
ไอ้เหี้ยมันแข็ง แต่ว่ามันเสียแข็งแล้วก็ถือว่าคุ้มอยู่ปะ
คุ้มอยู่คุ้มอยู่
ไม่ดูดเลือดเลยวะไอ้เหี้ย
เลือดมันแบบแทบไม่ดูดอ่ะนี่พูดจริงอ่ะ
แม่ง
ฮึบฮึบ ฮึบ เฮ้ยสวยสวยกูแทงอยู่แทงอยู่แทงอยู่พี่แทงอยู่ไอ้น้อง โอ้กู skill สองไม่ทัน
ไปละไปละกูไปละ
ตายแล้ว เฮ้ยแวนกูตายอีกแล้ว
ทำไมบัตรลิชั่วมันไม่อยู่ปุ่มเดิมวะกูไม่เข้าใจเลย
นั่นน่ะดิเราลองไปกดเผลอกดนะแดน มันก็เราเอ้ยอเลนอเลนสู้แดนอเลนสู้มืออเลนกูตาย เฮ้ยแดนสู้ได้นะอ้าวเกิดไอ้เหี้ยนี่ครั้งแรกจริงเปล่าเนี่ยไปแอบเล่นมาหรือเปล่า
ตาย
เอางี้ดีกว่า
ไม่ครั้งแรกจริงๆกูครั้งแรกจริงๆสาบานได้เลยว่าครั้งแรก
อย่าเชื่อ
ไม่แต่แดนไม่แดนดู YouTube ไง
อ๋อดูปุ๊บเอ้ยนี่แบบฝึกฝนผ่านการดูเนี่ยแบบจินตนาการปะ
เออเนี่ยจินตนาการแล้วเล่นเนี่ย
เอ้ยมันแบบพวกอัจฉริยะที่เขาชอบทำกันนี่หว่า
ก็เกินไป
เออเรื่องเรียนไม่อัจฉริยะแบบนี้บ้างเนาะ
พูดถึงอัจฉริยะก็เกินไป จริงๆแต่โอ้ยเหี้ย
หยอกเลย
ไอ้คุย ไม่คือไม่ได้อัจฉริยะหรอเรียกว่าอัจฉริยะนี่คือดูถูกเกินไปนะ
แบบเอ้ยนี่มัน
ยิ่งเหนือกว่าอัจฉริยะ
พรแสวงใช่ไหมพรแสวงเปล่า
เออมันแสวงเลย
ไอ้เชี่ยกูอันติเฮ้ยไอชิบหายไม่มีล้าง ถอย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 แวนกูขอโทษแวนถอย
อืม
เอส งัดหน้า
ทำไมมันเดินช้าจังวะ
งัด แดนใครก็ได้
ใครก็ได้อะไรว่ากูกำลังตี Dark Slayer อยู่ครับอ้วน
เอ้ยแต่ Riktor ทำไมมันรู้สึกถึกขึ้นวะถ้าเป็นเมื่อก่อนมันเบาเบาอะ ไม่ดิขอถอนพูดมันบางพูดผิดไม่ใช่เบาหรอก
ไม่ช่วยแล้วกัน
เอ๊ะ
แต่มันแรงขึ้นนะก็บอก อันตีอะ
โอเคไล่กันไปหนุ่มเอาเลยแวน คิวนี้ฉันให้นายสวยมาก
ดูเคลียร์คีแบบ ปัญญาอ่อนเลยหิวเงิน อยากได้เงินเลนบน
เฮ้ยเอานาคอส เอ๊บไปไหน หวานเจี๊ยบ
อะไรอะแล้วของสุดท้ายมันออกอะไรอะไอ้เหี้ย
ไม่รู้ดิเห็นเขาออกเป็นจอก
แล้วแม่งไม่บอกแล้วกูจะต้องออกอะไร
ออกเป็นโอมิอาไหม
ก็เกิดอะ
เฮ้ยเฮ้ยกับตายเลยฮายาเตะ
เออ มีอาร์ม
เฮ้ย รู้สึกดีใจเลยเติม Riktor โลมันแรงขนาดนี้
ปกติมันก็แรงอยู่แล้วนี่แรงกว่าเดิม
ใช่ปกติมันแรงแต่แบบนี่มันแรงพิเศษเลยนะแดนเราสัมผัสได้
เฮ้ย โอ้โหเหี้ยกูเอาจัด
<laughs> ตีป้อมเดี๋ยวกูแทงเอง ตี อ้าวโดน damage สีขาว
ไอ้เหี้ย
เอาอีกตัวไหมนะอีกตัวไหมฟอเรนมาฟอเรนมา
ตัว ว่ะ
ฟอเรนกับ
เอาเหี้ยอะไรเอาเหี้ยอะไรกูไปก่อนกูไปแล้วลาก่อน
เอาวะเฮ้ย
ปุ่มวาร์ปทำไมวะ
ศึกของออฟกูจะไม่เข้าไปยุ่งนะเว้ย ชิบหายเราต้องเข้าไปยุ่งหน่อยละ เฮ้ย แอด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 
กูเกือบได้
ไม่มีอะไรนะครับทุกคนเมื่อกี้ไม่มีอะไร
เมื่อกี้ถ้าเดน ถ้ากูเล่นเป็นมากกว่านี้น่าจะตายหมดแล้วเมื่อกี้
แต่เมื่อกี้เราแบบ
เดนคิดช้าไปหน่อย
skill พลาดไปหน่อยวะ ตอนแรกแบบจะ skill หนึ่งแล้วแบบ
ไม่เป็นไร
flick อะ แต่แม่งแบบ flick แบบเบ้าเลยอะ
โดนขางโดนขางโดนขาง เหี้ยตัวแบบอ้าวไอ้เหี้ยชิบหายบอกว่ากูจะกดวาร์ป
กำเนิด
ฆ่ากูตาย
ใหม่แห่งเลือดว่ะ
ไอ้สัตว์เอ้ยอะไรอ่ะทำไมเกมมันต้องทำอย่างนี้วะ
เกมนี้ใช้ได้อยู่เนี่ยเพื่อนให้มีผู้ไม่โซนอยู่แต่มันซีนิดมันบางไปหน่อยอะแล้วว่ามันบางกว่าแต่เก่ามากเลย
บาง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 ไม่เอ๊ะแต่ในเชิง teamfight ดีขึ้น แบบ
เฮ้ย skill 2มัน AOE เนี่ยครับแบบมันอยู่ครบ5ตัว ล้าง
โอ้กูทำอะไรลงไปวะ
ชิบหายละไม่มี skill
ไปละลาก่อนเพื่อนเนี่ย
Help me please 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 อ้าว เฮ้ย นั่นอีกตัวนั่นสวยเฮ้ย
โอ้มันไม่ได้ว่ะกูจะเล่น
วิ่ง
ulti เลขเลื่อนหลายรอบแล้วผมว่ามันแบบ
ชิบหายแล้วประมาทเกินไป
มันชินอันเก่ามากเกินไปอ่ะ
ถ้ามี ulti น่าจะแบบ บนต้องมีคนไปเคลียร์บนอะ
นี่มันเดินช้ามากเลย
ฉันไม่ไปแน่นอนเอ้ยใครโดนวะน่ะโอ้โห mage กู
เอออย่าเล่นกันดิอ่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ยบอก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  หยอกหยอกถอยมาเล่นเล่นถอยเล่นชิบหายแล้วมึงโดนฟลอเรนติโนล้ำแล้ว
เออ อืม
ปั๊บ
ใจเย็นๆนะใจเย็นๆนะกูไม่มี ulti กูกาก
นาคอสเราเข้า
โอเค3 วิมี ulti เล่นได้ปะมด
ได้
เล่นได้เลยเล่นได้เลยเล่นได้เลย
ชิบหายละเล่นได้มึงช่วยกูด้วย
โอ้เล่นได้เลยก็เหี้ยละ
เอาตายหมด โอ้โห
อันนี้มีดีแค่ skill เดียว skill เดียวคือ skill หนึ่งสำหรับแดนนะ skill สองเอาไปเก็บ
เฮ้ยผู้ไม้ เฮ้ย เฮ้ยชิบหายแล้วตัวเจอตัวใหญ่ Let's get it ตายล้าง ช่วยกูด้วยกูโดนตี เอาเลยเอาเล่นสวย สวยสวยเร็วกว่านี้เล่นชิบหายแดนหลังโดนล้วง
อืมเออปล่อยล้างไป
ล่างโดนตีแต่แดน
ตึกตึก
อย่าตายอย่าตายอย่าตาย
ตึก
อีกนิดนึงแดน
ตึกตึกตึก
เฮ้ย
เก็บหมด
ระวัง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 อย่าเตะสวน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดนมีอันนู้นมีเขียวมีเขียว
เฮ้ยแดนถอยดีกว่าว่ะคลิปแม่งเลือดเหลือกระตึงนึงอะ
เราไม่มี damage ยกเว้นแดนอ่ะหมายถึงว่าแบบ
เออ เฮ้ยแวนไงแดนยังมีแวนอยู่นะเว้ย
สู้กันตรงๆอ่ะนะ เอามึงเอามันไปเก็บเลยใช่แหวนนั้นตัวนั้นอ่ะ
ตาเอ๋
มันได้ตีฟรีที่ไหนแล้ว
โอ้ผมหมาย มันจะเคลียร์กลาง
เอ้ยเดินขังมันเดินขังมันโอ้โห
สวย สวยสวยสวยเอ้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 ย
ถอยถอย
อ้าว I want your ชิบหายแล้วโอ้โหเหี้ย
ไม่ดีนะไม่ดีนะนี่เล่นไม่ได้นะ
แดนถอยเลยถอยเลยเฮ้ยใครเข้าไปวะล่ะ
เออกูถอย
เฮ้ยแดนต้องเข้าว่ะแดนต้องเข้าว่ะ
เออนี่จะเข้า ไม่ได้ไม่มี skill แต่ไม่มีละเมื่อกี้ไม่มีไงก็เลยเข้าไม่ได้
สวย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 แดนแดนแดนสวยสวยสวยเฮ้ยได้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 แดนไหวอยู่แล้วตัวมันไม่ได้แบบ damage เยอะ จะเป็นตัวอิกกี้อะไร
ไม่ไหวนะไม่มี ulti อะ
ไม่มี ulti เหรอ
ไม่มี ulti ไม่ใช่
รอเก็บ stack เก็บ stack
มี ulti ละมี ulti ละ
รอโป๊กสวย
ตอดตอดตอด
เฮ้ยเออเฮ้ยแดนแทบไม่เข้าเลยว่ะแดน
เออใช่ไงมันโดนมันไม่ได้เก่งอ่ะ
อ้าวเอาละเอา เฮ้ยเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่เฮ้ยตายสวยอ้าวมันประมาทมันป่าละ
ตาย มาเดเออแป๊บนึงกูขายของอ่ะ
นาคอฟนั้นไม่มาโซนว่ะงั้นเดี๋ยวเราไปโซนแถวนี้แหละ เอ้ยเอ้ยมันมาแล้วแดนมันมาโซนแล้ว
โอ้โห
ไม้
เดินขังมันได้นะไอโฟลินอ่ะเอาปะ
ฟอเรนติโน เอาดิ มันประมาทแล้ว
โอ้ยเฮ้ยควยชิบหายแล้วอันตีรอ10 วิเลยรอ10 วิเล่นเลย
มันรู้มาหรอกน่าจะโดดช็อกอะ
ไม่มีอันตีแล้วก็
อนาคตมันโง่พอมันก็เข้ามานะ ไอ้วีล่าใจ
นาคอนมันวอลอย่างนั้นอีกทีมึงตายนะกูบอกให้ก่อน
เฮ้ยเอาเชี่ยใหม่ได้แหละเฮ้ยเชี่ยเฮ้ยพัดเบ้า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ถอย แต่ฟอเรนมันอยู่ล่างอะเรามี5ตัวโบกได้ก็โบกได้
ชิปอะ
ต้องรีบตีอะแดน ชิปหายแล้ว
แล้วไม่มีใครเคย
แดนต้องรีบมาแดน มันจะรุมห้ามกันละ
เออรู้แล้วไม่เดินเล่นถูกแล้วเมื่อกี้
ตาย
เออ
เฮ้ยรถ
สวยมาก
ล้าง เอ้ย
เฮียกูทำอะไรไม่ได้เลย
เฮ้ยอีกนิดนึงโอ้ ชิบหายละไปได้ไหวไหม ไอ้เชี่ยเอ้ยกู
ไม่ไหวอะ
โอเคใครเกิด
ได้แค่นี้เนี่ย
ไม่มีโอเค
ไอ้เฮียบัตรได้เช่าอีกแล้วไอ้สัตว์จะว้าวกลับบ้านโอ้ย กูไม่ไหวแล้วอ่ะเกมไม่กากไอ้เหี้ย
เฮ้ยจบ อย่างไรโอเคนาคอสถึงมันจะเป็นตัวเคลียร์คลิปน่ารำคาญหน่อยก็
ไอ้ไหวไหววะ ช่างแม่งกูฝืนว่ะแดนฝืนแล้วกัน
ระวังโดนนาคอสสะกิดนะ
เออ
ไอ้นาคอสมันน่าจะแบบเข้ามาแล้วตึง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  เขาก็เข้ามาเลยนาคอส
เดินอยู่ด้านหลังอ่ะเดินอยู่ด้านหลัง
ถ้ามึงกล้าพอนะ ต้องรีบจบอ่ะให้เราแทงเลยกันมา ไม่ทันหรอกเชี่ย
ทำเลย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 
ตัว สวยใช้ได้อยู่
ที่กู มันโหดนะเว้ยเล่นดีๆอ่ะแต่ว่าเล่นยากไปหน่อยว่ะ
ใช่มันโหด
แต่ เอาอันเก่ากลับมาเถอะไอ้เหี้ย